อรุณสวัสดิ์ค่ะ พระบิดาพระบุตร พระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเยโฮวาห์ พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด องค์พระเยซูคริสต์เจ้า สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆทุกๆคน สำหรับในเช้าวันนี้เราได้เข้ามาพบเจอกันอีกแล้วนะคะ ก็ขอให้พวกเราทุกคนที่จะเตรียมใจและนั่งลงสงบจิตสงบใจที่จะฟังคำตรัสขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า ที่พระองค์จะทรงตรัสกับพวกเราในวันต่อวันทุกๆวันในเวลาเช้า และฟังในข้อพระคำที่พระองค์ได้ทรงบัญญัติไว้ ขอให้เราตั้งใจฟังและก่อนที่เราจะฟังขอให้พวกเราทุกคนที่จะคุกเข่าลงสารภาพความผิดบาปที่พวกเราทุกคนได้ทำบาปต่อพระองค์ ทั้งต่อหน้าและลับหลัง รู้ก็ดีไม่รู้ก็ดีเจตนาก็ดีหากเจตนาไม่ก็ดี ขอพระองค์ทรงเมตตายกโทษความผิดบาปให้ลูกทุกคนด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า พี่น้องคะ สำหรับในเช้าวันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม พระองค์ทรงตรัสว่าจงให้ใจของเจ้าจดจ่ออยู่ที่เรา เราได้มอบอิสรภาพเป็นของขวัญอันล้ำค่าให้แก่เจ้า ทั้งยังมอบเสรีภาพในการคิดและการมุ่งความสนใจให้แก่เจ้าด้วย มีเพียงสิ่งทรงสร้างสูงสุดของเราเท่านั้นที่จะมีความสามารถพิเศษเช่นนี้ได้ นี่จึงเป็นหลักฐานที่บ่งบอกว่าเจ้าได้รับการสร้างตามพระฉายของเรา จงให้เป้าหมายของเจ้าในวันนี้เป็นการยึดกุมความคิดทุกประการไว้ที่เราเมื่อใดก็ตามที่ความคิดของเจ้าเริ่มหันไปสนใจในสิ่งอื่น จงเรียกความคิดของเจ้ากลับคืนมาสู่เรา เพราะในเราความกังวลต่างๆก็มาลายหายไป เมื่อเจ้าเปิดใจให้ความรักอันไร้เงื่อนไขของเราเข้าชโลมจิตใจของเจ้า ความคิดที่ไม่ดีหรือการตัดสินใจของตนเองของเจ้าก็จะถูกปลดปล่อย และความคิดที่ยุ่งเหยิงก็ได้รับการคลี่คลาย เมื่อเจ้าพักสงบอยู่ในสันติสุขของเรา เมื่อเจ้ายึดกุมความคิดของเจ้าไว้ที่เรา เราก็จะพิทักษ์รักษาเจ้าไว้ในสันติสุขอันมีพร้อมอยู่เสมอของเรา อาเมน ให้เรามา ฟังในข้อพระคำ สดุดีบทที่แปดข้อห้าพระองค์ทรงสร้างเขาให้ทำ ขออภัยค่ะพระองค์ทรงสร้างเขาให้ต่ำกว่าพระองค์แต่หน่อยเดียวและทรงสวมศักดิ์ศรีกับความมีอำนาจให้เขา ปฐมกาลบทที่หนึ่งข้อยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด และพระเจ้าตรัสว่าให้เราสร้างมนุษย์ตามพระฉายของเราตามอย่างของเราให้ ครอบงำฝูงปลาในทะเลฝูงนกในท้องฟ้าและฝูงสัตว์ใช้งานให้ปกครองแผ่นดินโลกทั้งหมดและสัตว์เลื้อยคลานทุกชนิดบนแผ่นดินทั้งหมด พระเจ้าจึงทรงสร้างมนุษย์ขึ้นตามพระฉายาของพระองค์ ตามพระฉายาของพระเจ้านั้นพระองค์ทรงสร้างมนุษย์ขึ้นและ ทรงสร้างให้เป็นชายและหญิง สองโครินธ์บทที่สิบข้อห้าและความเย่อหยิ่งทุกรูปแบบที่ตั้งตัวขึ้นขัดขวางความรู้ของพระเจ้าและจะยึดกุมความคิดทุกประการให้มาเชื่อฟังพระคริสต์ อิสยาห์บทที่ยี่สิบหกข้อสามพระองค์จะทรงพิทักษ์ผู้มีใจแน่วแน่ไว้ในสวัสดิภาพที่สมบูรณ์เพราะเขาขาด ขออภัยค่ะเพราะเขาวางใจในพระองค์อาเมนพระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์นั้นได้ทรงเมตตา คอยดูแลช่วยเหลือเราตลอดเวลา แก้ไขทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำไม่ได้พระองค์จะทรง ช่วยเราพระองค์ทรงตรัสว่าเมื่อ เจ้า ยึดกุมความคิดของเจ้าไว้ที่พระองค์พระองค์ก็จะพิทักษ์รักษาให้พวกเราทุกคนได้อยู่ในสันติสุขอันมีพร้อมอยู่เสมอ อาเมนพระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคนซาบซึ้งในพระคุณที่พระองค์ทรงเมตตาพระคุณของพระเจ้านั้นแสนชื่นใจช่วยได้คนชั่วอย่างฉันครั้งนั้นฉันหลงและพระองค์ทรงตามหาตาบอดแต่ฉันเห็นแล้วบ่วงมารวางไว้ ทุกภัยหลายอย่างตามทางฉันพ้นมาแล้วแต่เพราะพระคุณฉันจึงคลาดแคล้วพระองค์นำฉันกลับบ้านพระคุณสอนให้ใจฉันยำเกรงเร่งให้ความกลัวต้องหนีพระคุณอันเลิศประเสริฐยิ่งใหญ่ไม่มีหมู่มารได้ชัยพระเจ้าประทานแต่สิ่ง ที่ดีๆพระธรรมให้มีความหวาน ความหวังพระคุณอันเลิศประเสริฐยิ่งใหญ่ไม่มีสิ่ง ใดชั่วมี มีทา เมื่อเราได้ไปอยู่เมืองสวรรค์ช้านานนับหลายพันปี พวกเราก็ยังมีเวลาที่จะร้องเพลงสรรเสริญพระองค์ ลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์นั้นทรงเมตตาต่อลูกทุกคนตลอดมา พี่น้องคะ ให้เรามาพร้อมใจกันที่จะเข้ามาอธิษฐานทูลทุกสิ่งทุกอย่าง ขอพระพรจาก องค์พระเยซูคริสต์เจ้าที่จะให้ทรงปกป้องคุ้มครองทุกประเทศทั่วโลก ขณะนี้ที่เกิดภัยจากธรรมชาติอย่างร้ายแรงพระองค์เจ้าข้าขอได้โปรดเมตตาสถิตอยู่กับประเทศไทย ปกป้องคุ้มครองประเทศไทย ที่ได้รับภัยจากอัคคีภัยในจังหวัดกาญจนบุรีและ จังหวัด ในภาคเหนือที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้ ขอพระองค์ได้โปรดเมตตาดับไฟป่านี้ให้จบสิ้นไปด้วยเถิด พระบิดาเจ้าข้าและขอพระองค์ทรงเมตตา ที่จะส่งฝนลงมาดับฝุ่นละออง ที่เกิดขึ้นใน กรุงเทพโดยเฉพาะขณะนี้ได้เกิดขึ้นที่ สนามบินสุวรรณภูมิทำให้เครื่องบินลงไม่ได้พระองค์เจ้าข้าได้โปรดเมตตาสงสารทุกๆคนที่ได้โดยสารจากเครื่องบินที่จะไม่ได้รับภัยอันตรายใดๆขอให้ฝุ่นนี้จงหมดไปด้วยฤทธิ์เดชและอำนาจของพระองค์ ด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าขอพระองค์ทรงเมตตาอวยพระพรให้คนไทยทุกคนรักกันโดยเฉพาะคริสเตียนที่จะรักใคร่สามัคคีกันให้ทุกคนเห็นความอัศจรรย์ความรักอัน ยิ่งใหญ่ของพระองค์ด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าและลูกขอฝากประเทศอิสราเอลไว้ในฝีพระหัตถ์ของพระองค์ที่ประเทศอิสราเอลได้รับภัยจากสงครามอยู่ในขณะนี้ลูกขอให้พระองค์ทรงเมตตาปกป้องคุ้มครอง ประเทศอิสราเอลและประชาชนทุกคนให้หลุดพ้นจากสงครามด้วยเถิดและลูกขอฝากประเทศสหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นประเทศใหญ่ที่พระองค์ได้ทรงสร้างไว้ให้ประเทศนี้ได้เป็นที่พึ่งของทุกๆประเทศทั่วโลกและเป็น ผู้ที่ทำทุกสิ่งทุกอย่างตามที่พระองค์ทรงบัญชาพระองค์เจ้าข้าขอได้โปรดเมตตาสถิตอยู่กับประธานาธิบดีทรัมป์ขอให้พระองค์นั้นได้ทรงเมตตาปกป้องเขาศัตรูที่เขาจะคิดจะทำลาย พระทรัมป์ก็ขอให้ พ่ายแพ้ไปที่เขาจะไม่คิดทำลายพระองค์เจ้าข้าขอให้ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามที่พระองค์จะทรงบัญชาให้เขานั้น ปกป้องคุ้มครองและนำประเทศไปในสันติสุขพระองค์เจ้าข้าได้โปรดเมตตาปกป้อง ไฟ ป่าต่างๆที่เกิดขึ้นอย่างรุนแรง ในรัฐ แอล เอ และสโนว์ที่ตกในรัฐ ฟลอริดา และแคนาดาที่กำลัง ตกนั้นจงหยุดไปและน้ำที่เป็นน้ำแข็งต้องกลับมาเป็นน้ำอย่างธรรมดาด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าไม่มีผู้หนึ่งผู้ใดที่จะสามารถช่วยทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ได้นอกจากพระองค์ผู้เดียวลูกขอฝากทุกชีวิตทุกประเทศไว้ในฝีพระหัตถ์ของพระองค์แล้วแต่พระองค์จะทรงนำพระบิดาเจ้าข้าลูกขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์นั้นได้ทรงรักและเมตตาต่อลูก ทุกๆคนเมื่อทุกคนทูลอธิษฐานต่อพระองค์พระองค์ทรงเมตตาตอบคำอธิษฐานช่วยให้ทุกคนได้รับประสบความสำเร็จในการอธิษฐานทูลต่อพระองค์ลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์นั้นได้ทรงเมตตาต่อ ทุกประเทศและทุกคนที่ทูลขอ ขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่พระองค์ทรงเมตตาขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่แห่งเมืองนาซาเรตฮาเลลูยาฮาเลลูยาอาเมนขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านนะคะ